สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official โอ้หน้าข่อยคือใหญ่แท้ อยู่บ้านหยุดหลายมื้ออยู่ดีกินแซ่บค่ะพี่น้องว้าย กลับขึ้นไปใส่สุดได้บ่นี่ มื้อนี้ สิพามาลงทงนะคะ พี่น้องหลังจากที่ไปเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดปวกกำลังเกิด แต่ว่า มื้อนี้เป็นแดดสีบดๆก็เลยสิพามาลงทงค่ะพี่น้อง อันนี้คือป่าผักบุ้งที่ลงใหม่นะคะ ลองเบิงแต่ว่าก็ได้มือละ200-300อยู่ นะคะ พี่น้องขายให้ ร้านก๋วยเตี๋ยวในบ้านนะคะ พี่น้องนะคะก็พอได้ค่าขนมข้าวต้ม ลูกเต้านะคะ สิพามาสอน ลูกออดลูกออดนะคะ พี่น้อง มีหวกตอนนี้มีหวกอัน เขียดจะหน้านะคะ พี่น้องมีอยู่ไฮเดียวนี่แหละนอกนั้น มันมีน้ำน้อยๆแต่ว่าเป็นหวกกบหวกกบน้อยโพดพี่น้องนะคะ ก็เลยจงให้เขาใหญ่ซะเกิน จังว่ากันใหม่นะคะ เบิ่งสิเบิ่ง อันนี้เพิ่งสอนขึ้นมาได้2 บาทแล้วนะคะพี่น้อง ก็สิมี ก็สิได้จังซี่ นี่ กำลังได้หวกเฉียดจะหน้ากับอันแมงละง่ำค่ะพี่น้องกับแมงอีอี อันนี้คือแมงอีอีพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมันก็สิคาบกบด้วยบัดนี้ เดี๋ยวสิลงไปสอนอีกรอบนึง เอากระตามาโคอยู่ใส่บุ นี่กระปูก็สิไต่ออก โคหน่อยก็ค่าอันน้อไม่สม ก็เลยสิปีนเผาลง อีกจักบาทเดี๋ยวเอาไม้เบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเก็บกัน ว้าย โอ้ยมีแต่น้ำ มันก็จะมีโอ้ย น้ำไม่ยาลาด ขี้งัว โอ้ย ตาก็เลยปีนเผาลง นี่ หัวเก็ดจะหน้าหน่อย เอ้าก็เลยบ่ได้ยักตัว นี่คือแมงละงามโอ้ยอันนั้นน้อยก็หลายพี่น้องอุ้ยแม่อี แมงอันละงามหน่อยนี่ เอาไปอัน อ๋อ เนี่ย พี่น้อง นั่น กันแม่นผู้อัน กินตำบักหุ่งเนาะ ซ้ำนี่พ่อเอาไปก้อยพี่น้องนี่ ปูหน่อยเอาไปก้อย กินกับตำบักหุ่ง แมงอีหน่อยกำลังอันนี้ ตัวนี้น้อย บ่หอยขั้นกะไร เก็บก่อน ตัวนี้น้อยหนึ่งก็บ่หลุดอันหูหวี อ้าว ไปหอดเกือบจะคว้างมันนี่ หอมนะ นี่กระปูน้อยหลายๆ มาแต่คันแท้คันพุ่น มันกัดหางแล้วตัวนี้ เขียดอีโม่น้อยกัดหางแล้ว เอาใส่ล่ะ วิ่งกระตาห้างให้ ลอดฮูวิ่งลงไปแล้ว ก็ยามนี้เด้ล่ะ ได้แล้วก็ไปซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง น้ำลงนาเนาะ แมงสีเสียด แมง เว้ย โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ เอาละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันค่ะ ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกินนะคะพี่น้องนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ